วันหยุดครับ บรรยากาศบ้านกูด ช่วงยามเย็นครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับ วันว่างๆครับ ขับรถเล่นครับไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวเปิดกระจกให้ดูครับ เฮ้ยมันกลับกล้องหลังได้ปะวะ บรรยากาศบ้านกูดช่วงเย็นๆนะครับ วันหยุดพักผ่อนครับ โอ้ลมแรงคลื่นแรงอันนี้ วันนี้มี คนขับรถให้ครับหลานมาด้วยครับวันนี้ สบายนะครับโอ้มีงานนะ ให้ดูบรรยากาศบ้านกูดช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้ลมค่อนข้างแรงครับ อากาศเย็นสบายครับคลื่นก็แรงครับ แรงข้างแรง นี่เป็นบรรยากาศชายหาดบ้านกูดนะครับอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบครับ เราจะปรับให้ คนได้ชมไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศ ชายหาดครับ ช่วงวันหยุดครับ รถคันนั้นทำ ขายหรือว่าขายกาแฟ รถเมื่อกี้เปิด ประทุนนั่น ขายทุกคนได้ดูนะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ช่วงเวลาเย็นๆนะครับ ก่อนแสงพระอาทิตย์ตกขอบฟ้านะครับ ชายหาดบ้านกูดครับ วันหยุดครับว่างๆครับ พาทุกคนมา ดูนะครับอาคิววิ่งไปเลย อ๋อ มันก็มี คนมาเที่ยวเหมือนกันนะ
อืมมีดิตรงนี้มันเยอะนะ
เฮ้ยวิวนี้น่าถ่ายรูปวัดสวยว่ะนะ อะไรวะเกียคาเฟ่เดวาป่ะ โอเคครับทุกคนนี่เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับชายหาดบ้านกูดครับ เดี๋ยวลาทุกคนก่อนครับแค่นี้ก่อนนะครับ